สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่คนรัก F1 ทุกคนนะฮะกลับมาพบเจอกันกับผมในค่ำคืนของวันที่ 26 ธันวาคม 2564 ครับ ผมนั้นก็เดินทางไปต่างจังหวัดนะฮะทำธุระตั้งหลายวันนะฮะเพิ่งกลับมาในเมื่อวานนี้เอง หลายๆคลิปนะครับที่ผ่านๆไปในช่วงวัน 2 วันที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะอย่างน้อยๆก็ 2-3 คลิปเนี่ยผมก็อัดล่วงหน้าไว้เป็นสัปดาห์แล้วนะครับอาจจะไม่ได้ อัปเดตอะไรมากมายแต่วันนี้เอาเรื่องราวประเด็นร้อนที่มันเกิดขึ้นอาจจะเป็นประเด็นที่ไม่ได้ว่าอัปเดตล่าสุดในวันนี้นะครับแต่ก็มีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจน่าติดตามตั้งแต่2วัน3วันที่แล้วแล้วก็ลามมาจนถึงวันนี้ก็ถูกจุดประเด็นให้เรียกว่าเราได้ตามต่อผมก็เลยอยากจะนำเรื่องราวประเด็นนี้มาตั้งเป็นกระทู้นะฮะมา ถามเพื่อนๆหน่อยสิว่าตกลงว่าจะเลิกหรือไม่เลิกยังไงฮะเรามาเถียงกันเล่นๆหน่อยมีเหตุผล ของแต่ละท่านว่าอย่างไรกันบ้างนะครับกับประเด็นของท่านเซอร์ลุยส์แฮมิลตันอดีตแชมป์โลกจากทีม Mercedes นะฮะ หลังจากที่พลาดท่าเสียทีให้กับแม็กซ์เวอร์สตัปเปนนะครับของ Red Bull Racing ในสนามสุดท้ายในช่วงท้ายๆของการแข่งขันจริงๆเนี่ย นำมาซึ่งการเสียแชมป์โลกเนี่ยทำให้เจ้าตัวเนี่ยอาจจะแบบว่าประกาศ retire แบบสายฟ้าแลบเลยหรือเปล่าสื่อนอกเขาเล่นมาอย่างนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นกูรูหลายๆท่านนะครับที่ออกมาให้ทัศนะประมาณว่า แฮมิลตันเองก็น่าจะแบบว่าจะรับกับความผิดหวังในครั้งนี้ไม่ได้มันเป็นความผิดหวังที่รุนแรงมากเมื่อเทียบกับความผิดหวังอะไรก็แล้วแต่ที่เขาเจอมา ก็คือแชมป์โลก8สมัยเนี่ยมันสมัยที่8มันอยู่ในมือแบบนอนๆอยู่แล้วนะครับไม่น่าจะมีอะไรที่ผิดพลาดได้นะ แต่กลายเป็นว่าเอาช่วงท้ายก็เกิดความชุลมุนวุ่นวายขึ้นมาก็ไล่ตั้งแต่ลาติฟี่ประสบอุบัติเหตุนะครับไล่ตั้งแต่การที่จะต้องมี safety car ออกมาไล่ตั้งแต่การที่แบบว่าทางกรรมการการแข่งขันในตอนนั้นทาง FIA หรือว่าทางสจ๊วตอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเรียกว่า ให้ดำเนินการไปในแบบนั้นซึ่งจากได้เปรียบมันก็พลิกมาเป็นเสียเปรียบแล้วก็นำมาซึ่งการเสียแชมป์เนี่ย อันนั้นก็คือจะทำให้เรียกว่ามันเป็นสิ่งที่เจ้าตัวรับไม่ได้ว่าอย่างนั้นนะฮะประกอบกับเจ้าตัวเองก็ในวัย 36 ยาก 37 เนี่ยมีหลายสิ่งหลายอย่างนะครับที่ท่านเซอร์เขาสนใจไม่ว่าจะเป็นวงการแฟชั่นหรือหลายๆอย่างแหละฮะคนในระดับนั้นใช่ไหม แต่นั้นการที่ไป retire ในช่วงนี้เนี่ยประมาณนี้มันก็ถือว่าจะได้ไปสานต่อในอีกหนึ่งสิ่งหรือว่าคงมากกว่าหนึ่งสิ่งแน่ๆแหละนะที่เขาหลงไหลไม่แพ้ F1 เนี่ย ได้อย่างเต็มตัวเต็มที่กันมากยิ่งขึ้นหรือเปล่า ลงมาตอนนี้มันก็เลย อาจจะพอเหมาะแล้วก็อาจจะเป็นในเรื่องของสถิติต่างๆนะครับที่เจ้าตัวนั้นก็เรียกว่าเก็บแชมป์โลกไป7สมัยมันก็เทียบเท่ากับ อดีตแชมป์โลกผู้ยิ่งใหญ่ตำนานแชมป์โลก F1 ชาวเยอรมนีนะครับนั่นก็คือมิเชลชูมาเกอร์เนี่ย7สมัยเหมือนกัน แต่ถ้าเป็นเรื่องของตัวเลขเรื่องของอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้แฮมิลตันนี่มีเหนือนะฮะ ชัยชนะเอ่ยจำนวนโพลอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้ถือว่าชัดเจนแต่7สมัยเนี่ยเทียบเท่ากันดังนั้นถ้ามองตรงนี้มันเหมือนว่า ภารกิจมันได้เขาเรียกว่าถูก สะสางให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทำได้เทียบเคียงชูมัคเกอร์แล้วเนี่ยก็คงจะแบบว่าหมดไฟหมดอะไรไม่เอาอะไรแล้วมั้งนะฮะก็เลยอาจจะมีทัศนะมาในประมาณนี้ที่ออกมาจากกูรูบางท่านแล้วก็สื่อก็เอามาประโคมแต่ประเด็นใหม่ที่มันเกิดขึ้นสดๆร้อนๆยังไม่นานเท่าไหร่ก็คือเรื่องของ การไปติดตามนะฮะใน Instagram นะครับหรือว่าไป unfollow หลายๆคนของท่านเซอร์นะครับ IG ส่วนตัวของท่านเซอร์เนี่ย ในตรงนี้บางท่านบอกว่ามัน ก็ไม่ใช่เรื่องใหม่นะฮะมันอาจจะมีความผิดพลาดประการไหนอย่างไรหรือเปล่าหรือว่าอาจจะอยากให้มันเป็นประเด็นให้มันเป็นข่าวอะไรยังไงไหม นะครับดังนั้นสัญญาในฉบับใหม่ล่าสุดนี้ยังไม่ได้ใช้นะฮะทุกคนสัญญาของท่านเซอร์เนี่ยคือจะนับจากปีหน้าครับปีหน้าแล้วก็ปีต่อไปเป็น2ปีฮะ ถ้าเกิดว่าจะต้องมา retire แบบสายฟ้าฟาดนี่มัน ก็น่าเสียดายเหมือนกันนะฮะเพราะว่าอะไรเพราะว่า1ละสัญญาก็ยังไม่ได้ไอ้นี่ไปเลยแล้วก็2ก็คือ F1 Gen ใหม่กำลังจะมาแล้วเนี่ยผมก็อยากจะเห็นนะครับว่า จากการที่เราเห็นความยอดเยี่ยมของเขานะฮะในที่มันผ่านมาเนี่ยนี่มันก็ไม่ต้องไปพิสูจน์ตัวเองอะไรมากมายหรอกถ้าเราไม่อคติเกินไปผมก็ว่า นี่ก็สุดยอดฝีมือตัวจริงล่ะถ้าไม่ใช่ตัวจริงคงไม่ได้ยืนหยัดขนาดนี้หรอกใช่ไหมดังนั้นอยากจะเห็นสุดยอดฝีมือตัวจริงเนี่ย ไปอยู่กับ F1 ที่มีการเปลี่ยนแปลงนะฮะว่าจะไปได้เป็นไหมหรือว่าจะแบบว่าสู้กับน้องๆที่ขึ้นมาใหม่ได้มากได้น้อยเพียงใดนี่ผมเองก็อยากเห็นเหมือนกันนะครับอยากให้เขาไปพิสูจน์ตัวเองตรงนั้นเหมือนกันถ้าถามผมว่าผมมีความเชื่อโอนเอียงไปทางไหนผมก็บอกแบบโดยสุจริตใจจริงๆเลยนะฮะว่าจริงๆผมไม่คิดว่าท่านเซอร์จะ retire หรอกแต่ผมมองว่ามันเป็นเกมการโปรโมทมากกว่าฮะ เป็นเกมที่จะทำให้มันเป็นอะไรที่มันดราม่าเป็นกระแส ซึ่งมันมีเป็นเรื่องปกตินะฮะทั้ง2ล้อทั้ง4ล้อมันก็จะมีข่าวออกมาในลักษณะนี้ซึ่งมันจะมีตัวอะไรไปจุดประเด็นหรือว่ามีอะไรให้ได้ตามต่อ บางทีเราก็คิดว่ามันเหมือนเป็น โรงละครอ่ะมันเหมือนมีบทมี อะไรมีคนกำหนดไว้อย่างนั้นอย่างนี้นะครับเพื่อที่จะให้มันมีอะไรที่เรียกว่าดูตื่นเต้นหน่อยในช่วงพักนะก่อนที่เกมการแข่งขันจะกลับมาในต้นปีหน้าเนี่ยตรงนี้อาจจะเงียบเหงาไปหน่อยอาจจะปั้นเป็นกระแสหน่อยส่วนตัวผมยังมองว่าความสำเร็จที่เขาได้รับมาเนี่ยผมว่ามันยังไม่เพียงพอสำหรับเขานะ คำว่ายังไม่เพียงพอหมายความว่าเขายังไม่ยิ่งใหญ่อีกเหรอไม่ใช่ประมาณนั้นครับความหมายของผมคือประมาณว่าเขาเนี่ยยังคงมีอะไรที่ แบบ คาใจอยู่หรือยังอาจจะไม่คาใจแต่อยากจะท้าทายตัวเองอีกครั้งหนึ่ง หนึ่งเราอาจจะเป็นว่า เอ๊ะทำไมเราถึงพลาดแชมป์โอเคก็พลาดแชมป์เพราะว่าอาจจะ รู้สึกว่าโดนตัดสินแบบนั้นแบบนี้ไม่ยุติธรรมกับตัวเขากับทีมอะไรก็ว่ากันไปหรืออาจจะแบบว่าแม่ ถ้าเกิดว่าเราไปทำคะแนนให้มันห่างจากเวอร์สตัปเปนตั้งแต่เนิ่นๆเหมือนกับที่เคยทำมามันเกมมันไม่น่าจะลงเอยแบบนี้หรอกดังนั้นขอวัดใจอีกสักปีเถอะนะ ผมว่าเขาน่าจะมีอารมณ์ประมาณนี้อยู่ยังคาใจตัวเองอยู่ว่า มันไปพลาดพลั้งอะไรได้ยังไงนะฮะ แล้วกับช่วงวัย 36 ไปปลายจะ 37 แล้วทุกคนว่าอายุมากหรือยัง นะฮะผมมองว่ายังไม่ได้เยอะอะไรเลยถ้าเป็น4ล้อนะแต่ถ้าเป็น2ล้อ MotoGP เนี่ยอันนั้นมันใช้ร่างกายได้เปลืองได้เยอะนะครับพลังงานมันต้องถูกเค้นออกมาเยอะกว่า4ล้อเยอะเยอะพอสมควรถ้าเทียบกันนะ แม้ว่าจริงอยู่ครับท่านเซอร์อาจจะไปติดโควิดในปีนี้แล้วก็กลับมา อาจจะดูเหมือนว่าร่างกายเหมือนจะแบบว่าไม่ค่อยเต็มร้อยสักเท่าไหร่หรือเปล่าตั้งแต่ติดไวรัสมาแล้วก็ในปีนี้เราได้เห็นบางสนามนะรู้สึกว่าเหมือนเหนื่อยเหมือนอะไรเยอะไปพิเศษ ผมมองว่ามันก็เป็นเรื่องปกตินะฮะการเหนื่อยเพราะผมเห็นนักแข่งคนอื่นเนี่ยก็มีอาการอยู่เหมือนกันแต่อาจจะไม่ได้ว่าชัดเจนเหมือนแฮมิลตันหรืออาจจะไม่ได้โดนกล้องโดนอะไรแพนไปจับบ่อยๆเฉยๆผมเลยคิดว่าไม่น่าจะเกี่ยวนะครับคิดว่าร่างกายเขาน่าจะฟิตเต็มร้อยอยู่ตรงนี้ไม่น่าจะใช่ประเด็นนะที่จะบอกว่าร่างกายไม่ไหวแล้วจะมา retire กระทันหันอะไรประมาณนั้น คิดว่าคงไปต่อแน่ๆล่ะคอยดูนะฮะแต่ไอ้เรื่องของ IG Story เนี่ยผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะว่าไป unfollow คนอื่นเขาเพื่อการไหนยังไง หรือจะไปทำให้มันเป็นกระแสให้มันเป็นอะไรเพื่อที่ถูกพูดถึงถูกอะไรหรือเปล่าอันนั้นก็แล้วแต่มุมมองแล้วเพื่อนๆล่ะฮะเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับจะเลิกหรือไม่เลิก นะพูดยากนะถ้าถามว่าโอกาสที่มันจะทำให้ชวนให้เลิกมันก็มีอยู่นะไม่ใช่มันไม่มีฮะแต่ ที่ผมเล่าไปนั่นแหละว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็แบบสถิติตัวเลขมันก็สวยหรูแล้วใช่ไหมล่ะ7 สมัยนะครับเทียบเท่าแล้วแล้วก็ตัวเลขต่างๆก็ขึ้นมาเหนือแล้วนะฮะ ถ้าเกิดว่าปีหน้าได้ลุยงานแฟชั่นหรือว่าลุยอะไรก็แล้วแต่ที่เจ้าตัวชื่นชอบหลงไหลอยู่ในขณะนี้มันก็พอดีนะครับอายุ ก็ยัง37นะก็เฉียดเฉียดก็ยังไม่เฉียดเท่าไหร่หรอกนะยังไม่เฉียด40เท่าไหร่เลยมันก็กำลังดีแต่ผมว่าเหตุผลมันจะดีงามขนาดไหนก็แล้วแต่ผมยังมองว่าถ้าชั่งน้ำหนักใส่กันแล้วฝั่งซ้ายฝั่งขวาเนี่ย ผมยังเชื่อมั่นนะครับว่าฝั่งขวาว่าเขาจะไปต่อเขาจะลุยต่อเนี่ยอันนี้ยังจะมีเยอะอยู่นะฮะดังนั้นทุกคนก็รอนะครับอันนี้เป็นแต่เพียงข่าวลือนะครับที่ทางสื่อนอกเขาเขียนมาหรือกูรูหลายๆท่านเขาเล่าเขาให้ทัศนะมาเฉยๆนะยังไม่มีการ ประกาศหรือว่ายังไม่มีอะไรที่มาจากเจ้าตัวว่าบ่งบอกว่า เบื่อแล้วไม่เอาแล้วจะไปแล้วไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยยังไม่มีนะฮะยังไม่มีย้ำว่ายังไม่มีนะครับดังนั้นทุกคนฟังทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็นกันได้นั่นแหละใช่ไหมฮะมีความสามารถที่จะบ่งบอกได้ว่าทำไมเชื่อว่าจะเลิก มีโอกาสจะเลิกหรือทำไมเชื่อว่าจะเอาต่อจะลุยต่อว่ากันต่อไปนะครับทุกคนยังคงมีประเด็นหลายอย่างนะครับที่อาจจะยังไม่ได้หยิบยกนำไม่ได้เล่าแบบ เรียกว่าเรียลไทม์สักเท่าไหร่เพราะว่าในตอนนี้ผมเองก็หันมาทำเขาเรียกว่าเป็นนักเขียนนะฮะนักเขียนสมัครเล่นนะครับมีเว็บบล็อกมีอะไรส่วนตัวก็เขียนในหลายๆเรื่องราวนะครับก็เลยอาจจะแบบว่างานล้นมือไปหน่อยอาจจะแบบว่าไม่ได้อัปเดตในทันท่วงทีนะครับขออภัยบางท่านด้วยนะครับที่ถามผมมาว่าเอ๊ะทำไมคุณปุ้ยตรงนั้นไม่พูดถึงเลยอย่างนั้นอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวจะจัดให้นะครับบางทีถ้าเกิดว่าพูดไม่ทันก็จะมาในรูปแบบของเว็บบล็อกยังไงก็จะแชร์ไว้ในหน้าชุมชนหรือเพื่อนๆคนไหนที่ ติดตามผมใน MotoGP อยู่แล้วเนี่ยก็จะเห็นนะครับว่าข้อมูลในตรงนั้นผมแชร์มาให้ดูเนาะโอเคครับใกล้ปีใหม่นะฮะเข้าใจว่าวัน2วันมานี้เพื่อนๆหลายๆท่านก็คงจะเดินทางกลับต่างจังหวัดหรือเปล่าใครที่ไม่ได้กลับก็ถือว่าดีนะครับไม่ต้องไปวุ่นวายกับการเดินทางรถติดอันมหาโหดนะฮะตั้งแต่เช้ายันเย็นแน่นอนประสบการณ์ผมเมื่อหลายปีก่อนนะครับหลังๆมาผมก็ไม่ค่อยได้เดินทางกลับบ้านในช่วงเวลาที่เป็นเทศกาลใหญ่ๆแบบนี้สักหน่อยผมเพิ่งกลับบ้านมานะเมื่อ2วัน3วันที่ผ่านมานี้เองนะครับก็เลือกที่จะไปก่อนหรือไม่ก็ไปหลังเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงปัญหาตรงนี้หรือใครที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับยังไงก็ขอให้เตรียมทุกสิ่งทุกอย่างให้มันพร้อมนะครับนะใครที่มีประสบการณ์อยู่แล้วก็น่าจะคุ้นชินแต่ใครที่ไปครั้งแรกก็ศึกษาข้อมูลอะไรกันให้ดีๆหน่อยแล้วก็โรคภัยไข้เจ็บยังคงน่ากลัวนะครับไวรัสตัวใหม่มาเป็นห่วงใยทุกคนดูแลสุขภาพกันด้วยเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ